ได้เท่านี้แหละ มะม่วง ที่เขาสั่ง 5 โลได้นิดเดียว สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้า ตอนนี้ก็ 7 โมงกว่าแล้วเนาะ ตะวันขึ้นแล้ว นี่นะคะ อากาศดีๆ จ้า อยู่ต่างจังหวัดก็จะมีแต่ป่าเนาะ ป่า ป่า นี่นะคะ มาเก็บมะม่วง มะม่วงก็ไม่ค่อยมีแล้ว เพราะว่ามันหมดแล้ว มะม่วงแก้ว นี่สระ มาเก็บมะม่วงได้ไม่กี่ลูกเอง เขาสั่ง 5 โล โลละ 10 บาท หมดแล้ว ไม่มีเลย เหลือไม่ถึง 5 โล เหลือเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นเนาะ เดี๋ยวไปดูเนาะว่าจะได้สักเท่าไหร่ นี่เนาะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ มะม่วงแก้วตอนนี้ มะม่วงมันหมดแล้วเนาะ เขาก็เลยจะซื้อตอนช่วงเยอะๆ เก็บไปโยนทิ้ง ตอนนี้ดูสิ นี่ อันนี้สุก คนเก็บก็อยากกินนะเนี่ย แต่ว่าไม่กินเอาไว้ไปขาย นี่ โลละ 10 บาท มะม่วง มะม่วงแก้ว ดู เนี่ย อร่อยนะคะเพื่อนๆ มะม่วงแก้วก็อร่อยได้เนาะ นี่ เก็บไปขายค่ะ เดี๋ยวไปเอาที่บ้านอีก คงจะได้สัก 3 กิโล เขาสั่ง 5 โล เพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตก มะม่วงก็จะแตก เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเนาะ มะม่วงอะ่ะ นี่นะคะ เรามาให้ดูนะคะ ได้แค่นี้แหละ มาเก็บมะม่วง เดี๋ยวให้ดูอากาศ บรรยากาศ ไม่ได้มะม่วงก็ให้ดูบรรยากาศที่สดชื่น นี่ อันนี้ป่าไผ่เราก็เอาออกหมดแล้ว ให้ดูท้องทุ่งนา อุ้ย มีแต่ทุ่งนา คนโน้นปลูกมะพร้าว ฝั่งสระ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะเพื่อนๆ คิดถึงนะคะ